สวัสดีทุกคนครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ Fate กันก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ Fate มาแล้วพอดีวันนี้ ตัวของ Official Honkai Star Rail เพิ่งอัปเดตตัวอย่าง Collab Fate มาสดๆร้อนๆเลยเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่า ดูไปพร้อมกัน เพิ่มเสียงขึ้นมานิดนึงแล้วกัน กลัวเสียงมันเบา อันนี้ตัวอย่าง Fate นะฮะ
あの日、俺は地獄を見た。
วันนั้นฉันได้เห็นนรกกับตานี้โผล่มา
ずっと生き延びた意味を探してきた。
ช็อตนี้ช็อตแรกนี่คือแบบว่าโผล่มาก็ล้อเมืองฟูยิกิเลยเนาะคือเป็นพระเอกเอมิยะชิโร่นั่นแหละอยู่ท่ามกลางแบบจอกที่ลุกไหม้นะฮะ
それは
โอ้โหอย่างเท่
正義の味方に。
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน บูทิวมันเอาหอก lancer มาควงเล่นปะ มีการอัญเชิญครับและแน่นอนเฮ้ยสงสารปอมปอม
やれやれ、マスターというのは
ท่า signature พี่แกนะ archer
セイバー。
เท่จัด ผมชอบความหง่อน saber อะ
サーバントセイバー、召喚に従い参上した。と、美味しい食事はありますか？
<laughs> ปกติบทพูดเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอขั้นนิดนึงปกติบทพูดเมื่อกี้มันจะเป็น อันนี้ ข้าขอถาม ท่านใช่ master ของข้าใช่หรือไม่แต่ตรงนี้ด้วยความมัน collab กับ Star Rail เนาะ <laughs> ก็เลย ขอถามท่านดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยไหม มาถึงก็จะกินเลยคือ saber เป็นตัวละครแบบค่อนข้างชอบกินอะไรอย่างนี้นิดนึงนะไม่นิดหรอกคือชอบกินเลยแหละ เอามาล้อนะครับ
兄弟。
แล้วก็ lancer นะ lancer บอกว่าอย่าตายนี่คือแบบ โคตรมีมนะเอาจริง lancer ตัวโดนครับตัวโจ๊ก ถ้าในจักรวาล Fate นะ โดนล้อตลอด วิเหมือนจะเทรสกระบองมาเหรอ ว้าว แค่เนี่ยแค่ได้ยิน Unlimited Blade Works ก็แบบเฮ้ย ขนมันรุกขนมันพอง มาแล้วฮะ10หัวร่าง10หัวใจหิน ลูเปียเวนจูรีน
マスター、指示。
เรจูเช็ดเค ขอขั้นตรงนี้นิดนึงนะครับมันคือตรงนี้มันจะเป็นเรจูนะครับเรจูคือมันจะมีสัญลักษณ์ตรงข้อมือเห็นไหมอันนี้อธิบายเผื่อคนไม่เคยดู Fate เนาะเรจูจะมีสัญลักษณ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือเรจูเหมือนจะเป็นพันธสัญญาระหว่างเจ้านายกับตัวสื่อ servant นะครับ servant ก็คือพวกคลาสพวกนี้แหละ saber archer เป็นวิญญาณวีรชนนะครับเรียกว่า servant แล้วก็เจ้านายก็คือ master ที่อัญเชิญออกมาเนี่ยจะมีเรจูเรจูคือเอาไว้ใช้ออกคำสั่ง ตัวของ Servant ได้ 3 ครั้ง 3 ประการนะครับ ขอให้ทำอะไรก็ได้เลย หรือว่าจะใช้ตัวของเรจูเพื่อมา buff พลังของตัว Servant ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ตัวเราใช้ เรจูในการออกคำสั่งเพื่อ buff พลังให้ saber นั่นเองนะ ปั๊บ buff ขึ้นมา
束ねる星の息吹、輝きと命の建立。受けるがいい。
แล้วก็ เอ็กคือซือ กาลิบา โอ้ my god พรุ่งนี้เลยได้ไหมเอาเวนจูรินบอกกูอีกแล้ว <laughs> ทุกคนได้เวลาถ่ายรูปแล้วอุ้ยรูปสวยมาก เดี๋ยวนะมีใครเห็น lancer บ้างไหม ตัวโดนอีกแล้ว lancer บอก กูอีกแล้วเหรอ โดนทุกงานนะครับ คือผมเล่าที่มาที่ไปของมีม lancer ก่อน คือ lancer เนี่ยทั้งภาคไม่ว่าจะเป็นภาค Zero หรือภาค Unlimited Blade Works อะคือเขาชอบโดนเรจูก็คือไอ้ที่ผมอธิบายเมื่อกี้สัญลักษณ์เรจูอะสั่งให้ฆ่าตัวตาย แล้วก็เอาหอกจิ้มตัวเองอะไรประมาณเนี้ยตัวของ lancer ก็เลยชอบ ไม่รู้ผู้แต่งยังไงเหมือนกันนะ แล้วก็ใน commu ด้วย ทุกคนชอบล้อ lancer ว่าแบบ lancer もう死んだก็คือแบบเฮ้ย lancer ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่แกไม่ได้อยู่สุขตลอด ทุก phase นะครับ ขนาดมา collab กับ โอ้โห Star Rail พี่แกก็ยังโดน ทุกคนยืนถ่ายรูปกันดูดิ เนี่ยรูปถ่ายรูปใช่ปะถ่ายรูปกันครบทุกคนสุดท้าย lancer แม่งมาแค่รูป <laughs> lancer แม่งมาแค่กรอบรูป กาจะบู้คร่าวๆประมาณนี้ ผมอยากมานั่งดูตัวอย่างพร้อมกันเพราะว่าอยากอธิบายเพิ่มเติมสำหรับใครที่แบบเผื่อใครยังไม่เคยดู Fate อะไรเงี้ยจะได้อธิบายเพิ่มถึงแบบมีมของฝั่ง Fate อะนะว่าเป็นยังไงฮาตรงไหนอะไรเงี้ยบางคนดูแล้วแบบเอ๊ะอะไรวะไม่ get